เบิ่งเบิ่งเด้อค่ะมันเห็นข่อยก็คือ เจ้าข่อยหยาใจเด้อ ข่อยยังมีสาวสันได้ขึ้น มีสาวสันเข้าไปใส่ มีสาวตัวนั้นไปใส่ยัง ต้องเข้าต่อยไหม
ก็จักเด้อ มันบ่มีงามตัวนี้
อืมตัวนี้มันต่อยได้ ก็เห็นอยู่ โอ้ย มดแดงยายมดแดงมดแดงมันแตก
บ่เห็นมึงไงจอย
เอาขึ้นดิล่ะ
เอาขึ้นก็บ่เห็น
ฮะ งับตั้งตั้ง เออตั้งขึ้น
เออ ตั้งขึ้นเห็นอยู่
เออตั้งขึ้น
หาหามือโจบ้า โจบ้าลมอ่ะอืม
บ่เป็นบ่เป็นหัวจักแล้วบ่เนาะ เนี่ยละเดี๋ยวเก็บเอง เวลาเวลาเวลาเขาเอาลงน่ะมันสิ ทางหัว ไปขายเอาหยังตัวน่ะ <coughs> โอ้ย
ใช่อะจอยคือบ่เห็นโอ้เห็นล่ะ บ่เห็นดอกเฒ่าเอ้ยมาเบิ่งให้มันแหน่ อือ
ทางขวามาเบิ่งมานี่เอามานี่เบิ่ง
อือ
เดี๋ยวไปเฮ็ดเอง โอ้ย